สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ มาเดินเล่นในสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดินอีกครั้งหนึ่ง เดินบ่อย <laughs> เดินบ่อยเหลือเกิน สวัสดีพี่ๆนะครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับนี่เป็นไง สวัสดีครับ โอ้โหอย่างนี้จะเป็นยังไง <laughs> สวัสดีครับ วันนี้สวนเพาะรักอยุธยาเดินเล่นกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ใครที่ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ นะนี่แองกัสนี่แพนด้านี่โอ้โห เป็นพุ่ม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 เลยนี่สำริดเป็นพุ่มพุ่มเลยอ้าวช่องทางก็ติดต่อกันเลยดีฟ่านะมาเดินเล่นในสวนนี้อีกเที่ยวนึงอีกสักเที่ยวขออีกสักเที่ยวนะ แล้วเดี๋ยว จะต้อง โรงเรียนจะเปิดแล้วขออีกสักเที่ยวนึงนะครับผมสุทธิดาแก้ววิชิตนะครับเบอร์ add ไลน์ได้นะครับไอเบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้นะครับ0909948701นะครับเบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้แล้วก็ โทรมาได้เลยนะครับผม add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะ0909948701นะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับฝนเริ่มครึ้มๆกันแล้วนะหน้าฝนแล้วนะครับผมหน้าฝนนี่ไม่ระวังอะไรฮะระวังรากเน่า หน้าร้อนระวังใบไหม้หน้าฝนระวังรากเน่าโอ้ยยาเชื้อยาอะไรนะยาเชื้อราใช่ไหม ยาเชื้อราต้องเข้านะครับผมเดี๋ยวจะมาแบ่ง ยาเชื้อราหนูใช้ อะไรอะไรนะครับผมหนูก็ใช้ยี่ห้อเดียวแหละสีชมพูชมพู นะเอ้ามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานี่แองกัสนะครับแองกัสนะ แองกัสด่างขาวนะครับต้นนี้150 บาทไปกับต้นอื่นนะ นี่นะ เป็นตระกูลไม้ซิงโกเนียมนะครับผมตระกูลเดียวกับเงินไหลมานะแต่นี่เขาชื่อแองกัสด่างขาวนะครับ แองกัสด่างขาวแปลงร่างแล้วนะกี่หู5หูแล้ว150 บาทไปกับต้นอื่นนะครับ นี่แพนด้า แพนด้า แพนด้า แพนด้าขอ120 บาทไปกับต้นอื่นนะครับ ต้นที่หนึ่งนี่ ต้นที่สองโอ้โห ต้นนี้อะไปเที่ยวเดียว120 บาทดูลายเยอะอย่างนี้เลยนะ ซิงโกเนียมแพนด้าโอ้ลายสวยมาก สวยจริง120 บาทไปกับต้นอื่นนะครับต้นที่สอง ต้นที่สามโอ้โหระยิบระยับ แพนด้าแพนด้านะครับ ช่วงลิงหุ้ยไปเลยนี่ลิงหุ้ย120 บาทไปกับต้นอื่นดูรากหนูก่อนนะ ทะลุจอ รากทะลุจอกันไปเลยครับผม วันนี้จะหยิบคนเยอะ อันนี้หน่อยนะตะกุกตะกักตะกึกตะกึก นะครับแล้วก็มีอันนี้ อันนี้ภูห่อเงินห่อทองนะครับ100 บาทนะ100 บาทไปกับต้นอื่นนะครับผม100 บาทไปกับต้นอื่น ซื้อเกิน300ก็ส่งให้ฟรีไปเลยนะครับผม นี่ก็100 บาทนะครับภูห่อเงินห่อทอง อันนี้ภูบราซิลสามสี ใช่ไหมสามสีปะ สามสีนะครับ สามสีนี้ก็100 บาทใช่ไหมแม่100 บาทนะครับ ไปกับต้นอื่นโหระยิบระยับห้อยมาเงี้ยนะ ภูบราซิลสามสีนะครับ อันนี้ก็ภูบราซิลสามสีสองสี สองหรือสามสามสีเหมือนกันนะครับอ่ะ นี่ก็100 บาทนะ เป็นพุ่มๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้เป็นภู แนบเอ็กโซติก้านะครับผม นี่100 บาทเช่นกันครับ ไปกับต้นอื่น นี่ก็เหมือนกัน100 บาทไปกับต้นอื่น อันนี้จะเป็นซานาดูแคะด่างนะครับ100 บาทไปกับต้นอื่น เอาขึ้นหลัก100 บาทกันก่อน นี่คือต้นหนึ่งซานาดูแคะด่าง100 บาทไปกับต้นอื่นครับผม นี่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 ภูฉลุ ภูฉลุบ้านเรานะครับ100 บาทไปกับต้นอื่นเหมือนกันนะ ภูฉลุบ้านเรา100 บาทกับต้นอื่นนะอันนี้ภูฉลุด่าง ด่างเหลือง ไม้มัน เปิดมาด่างเหลืองนะต้นนี้ขอ150 บาทนะครับ มันกับต้นอื่นนะ นี่นะภูฉลุด่างเหลืองเป็นพุ่มอย่างนี้เลยนะแต่ข้างล่างมัน ไม่ค่อยด่างด่างน้อยอ่ะเนี่ยให้ดูด่างน้อยเห็นปะ แต่ออกมาด่างเยอะแล้วนะหนูเอาแค่150 บาทไปกับต้นอื่นนะ นี่นะฟอร์มอย่างนี้เลยนะ ภูฉลุด่างเหลือง แล้วก็อันนี้ marble อินโด marble นะครับ120 บาทไปกับต้นอื่นนะ มี3กระถางนะครับนี่1 2แล้วก็3นะครับผม นี่เขาเรียกอะไรนะสตรอเบอรี่เช็คใช่ไหมสตอเช็คนะครับนี่350 บาท ดูนะ อันนี้ส่งฟรีนะ350 บาทส่งฟรี สวยจริงสวยจริงสวยจังสตอเช็คต้นนี้สวยจริงนะครับ350 บาทส่งฟรีครับฟิโลดับเงินแม่ค้าขายเท่าไหร่นะวันนั้น120 บาท ไปกับต้นอื่นฟิโลดาบเงินนะครับฟิโลดาบเงิน สีออกเงินเงินอย่างนี้นะ120 บาทไปกับต้นอื่นนะครับ สั่งรวมๆกันไปได้นะอันนี้ กุมารทอง ใบยาวก็120ไปกับต้นอื่นนะครับผม อันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยขอ250 บาทส่งฟรีนะกุมารทอง ใบยาวกุมารแดงใบยาวไม่ใช่กุมารทองครับกุมารแดงนะครับไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยกระถางหน้า8ให้กระถางขาวไปด้วยนะ250 บาทส่งฟรีนะครับ มาต่อกันที่ สำริด เสน่ห์จันทร์สำริดนะครับผมเสน่ห์จันทร์สำริด อ่ะต้นที่หนึ่ง อย่างนี้เลยนะ ใหญ่จริงนะ ไม่ต้องบอกว่ามีกี่ข้างในเท่าไหร่ ด่างขนาดไหน ด่างนะจ๊ะเสน่ห์จันทร์สำริดหนูด่างนะ คืนมาแล้ว เสน่ห์จันทร์สำริดด่างนะครับ กระถางนี้กระถางที่หนึ่ง ขอ630 บาทส่งฟรีครับผม เสน่ห์จันทร์สำริดด่าง นะครับ630 บาทส่งฟรี กระถางนี้กระถางที่สอง ด่างนะจ๊ะของหนูด่างนะนี่ ให้ดูเลย กระถางที่สองก็630 บาท ดูนะครับข้างในมีเท่าไหร่630 บาทกระถางที่สองนะครับ ส่งฟรีนะ กระถางที่สาม ใบกลมจ้า กระถางที่สามใบกลมจ้า สำริดใบกลมด่าง นะครับสำริดใบกลมด่างนะ เท่ากันนะครับ630 บาทส่งฟรีดูนี่ ด่างอย่างนี้เลยนะโฟกัสหน่อย สำริดใบกลมด่างนะครับอันนี้ใบกลมด้วยนะนี่ กลมเลยนะ630 บาทส่งฟรีครับ มาที่อันนี้เขาเรียก White Knight ใช่ไหมแม่ White Knight อันนี้ตัวธรรมดาเนอะตัวกาแล็กซี่ยังไม่ได้มานะจ๊ะ150 บาทไปกับต้นอื่นนะจ๊ะ White Knight 150 บาท นะขอไปจะขาวงี้เลย White Knight นะครับเสียงขึ้นมาจากข้างในโอ้โหข้างหลังนะมามืดตึ๊บเลย เตรียมตัวกันได้แล้วจ้า อันนี้ White Princess นะครับ150 บาทไปกับต้นอื่นนะมี2-3ต้นในนี้เลยนะ150 บาทไปกับต้นอื่นจ้า White Princess อันนี้ White Princess 150 บาทไปต้นอื่นเหมือนกันครับอีกกระถางหนึ่งนะ150 บาทอันนี้ก็มี2-3ยอด นะครับ อ่ะ มาอยู่ที่กวัก กวัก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 แคะ ฮอลแลนด์นะครับ100 บาทไปกับต้นอื่นนะกระถางที่1และนี่กระถางที่2นะครับแล้วก็มาถึง กวักด่างกันบ้างละ ให้ดูก่อน นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ กิ่งเดียวนะมีหัวมีรากเรียบร้อยแล้วนะครับ350 บาท ส่งฟรีครับผม350 บาทส่งฟรีครับผม กวัก โบราณด่างเหลือง นี่ก็350ส่งฟรีครับ350ส่งฟรีครับผม ด่างเหลืองครับผม
นี่ใส่มันเป็นหน้าขาวแสดงเป็นเขาสีเป็นแบบนั้นเอง
ใช่ครับ
ครีม
เอาครีมครับ เอาครีม
ถ้าหางเหลืองไม่ใช่สีนั้นใบมันจะต้องเป็นสีเหลืองหมดอันนั้นมันเป็นเขียวกับเหลืองใช่ไหมเขียวกับครีมใช่ไหม
ด่างครีมอะด่างครีมนะครับ แต่ดูในนี้เหลืองแน่นอนครับ
เออแต่นั้นมันเหลือง
นะอ่ะจะสีอะไรกันแล้วแต่สวยจบนะครับ350 บาทราคานี้ส่งฟรีนะจ๊ะสีอะไรก็จัดไปเถอะพี่สวยจริงตัวเนี้ยใบเนี่ยดูทุกใบ
ใบใหญ่เลย
ใบใหญ่ทุกใบหนูให้ดูหนูวัดใบให้ดูนะหนูวัดใบให้ดูนะนี่ เนี่ยนิ้วหนูยังไม่ถึงเลยนี่ กวักโบราณใบใหญ่มากนี่นะ นี่เลยนะนี่ อ่ะ ไปต่อกันนะจ๊ะ อันนี้กวักป่ามาเบิ้ลกวักป่าอินโดกวักอินโดนะกวักพระพรหมอินโดอินมาเบิ้ลนะใบกลมกับกวัก พระพรหมริ้วเงินนะครับผมคู่นี้250 บาทส่งฟรีนะไปคู่เลยนะแล้วจะติดพ่วงอันนี้ไปด้วย200 บาท200 บาทนะครับต้นนี้200 บาทไปกับต้นอื่นนะกวักพระพรหมบ้านนะ กวักพระพรหมบ้าน กวักพระพรหมบ้านด่างนะครับ200 บาทไปกับต้นอื่นนะแล้วก็ อันนี้ขอ950 บาท เงินหนาสีทองคิงโอคิงนะครับ950 บาทนะส่งฟรีอันนี้ส่งฟรีนะครับกระถางหน้า8 นิ้วนะ นี่ หนูให้ดูใหญ่นะ950 บาทอันนี้ขอ450เงินหนา ด่างนี่นะ ด่าง มันเปิดมาเรื่อยๆครับผมมันเปิดมาเรื่อยๆนะด่างทุกใบแหละ แต่ด่างไม่เยอะ นะครับมันด่างไม่เยอะขอ450 บาทส่งฟรีนะนี่กระด่างนี่นะ นี่นะนี่ ดูความใหญ่นะ450 บาท เป็นเงินหนาตัวด่างแต่ด่างไม่เยอะนะขอ450 บาทนะครับ เอาไปเลี้ยงปลูกสวยๆได้นะใบก็สวยนะ ใบสวยนะ450 บาท ส่งฟรีนะจ๊ะเงินหนาต้นนี้ อันนี้ขอ500 บาทนะครับโชคชมพูนะออกชมพูแล้วนะเนี่ยใบบิดๆเลยนะ ขอ500 บาทนะครับผม500 บาทส่งฟรีนะกระถางหน้า8นี่ ด่างอย่างนี้ เอาไปเลยพี่150ไปกับต้นอื่นนี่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 หนูจะให้ตรงไหนแดดมาซะแล้ว นี่นี่นี่ นี่นะ150 บาทด่างทุกใบนะพี่เห็นอย่างนี้นะ ด่างทุกใบนะออก บอกสีไม่ถูก150 บาทนะครับไปกับต้นอื่นนะโชคต้นนี้นะ ดูใบใหม่นะสวยนะ อ่ะ ไปกันต่อ อิพิด่างขาว ต้นนี้ไปทั้งหลักเลยนะครับผม350 บาทส่งฟรีนะครับ อีพิด่างขาวต้นนี้ไปทั้งหลักเลยนะ350 บาทส่งฟรีนะ ไทคอนยังอยู่ที่เดิมเหลือ2ต้นสุดท้าย เอาไปสี่ ขายเท่าไหร่นะ
เอาไป380
อ่ะ380 บาทส่งฟรีครับผม ไทคอนสองต้นสุดท้าย สองต้นสุดท้าย380 บาทส่งฟรีนะครับ นี่นี่นี่วันนี้มีนี่ ไปเจอมาในสวนนั่นแหละไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน เอาไปเลยเป็นพุ่มจุกๆอย่างนี้นะ เอาไป220 บาทส่งฟรี มีที่ไหนช้างไง220 บาทส่งฟรี นะ นี่ นี่นะครับ บอนหูช้าง ด่างเหลืองนะ ช้างด่างเหลือง220 บาทส่งฟรีวันนี้ให้ต้นเดียวนะ ให้ไปเลยต้นนี้ นะ แล้วก็หนูเลยมาฟิโลหูช้างนะครับ กระถางใหญ่หน้า10 นิ้วนะ ขอ 850 บาทส่งฟรีนะครับ ฟิโลหูช้างใหญ่มาก ใหญ่มากมากมากเลยนะ ถึงก็มากมากมากเลยนะ ใหญ่จริง ๆ อันนี้350 บาทนี้จะเป็น เอา300พอ กูมารแดงใช่ปะแต่มันติดด่าง
ขายให้250
250ไปกับต้นอื่น
250ส่ง
อ้าว250ส่งฟรีนะครับ นี่250ส่งฟรีนะ นี่นะกุมารแดงติดด่างนะ นี่ เป็นด่างนี้เลยนะ กุมารแดงติดด่างนะครับ เป็นด่างนี้นะ250ส่งฟรีนะ นี่250ส่งฟรีกินคองโกลอยู่หนึ่งต้นนะจ๊ะต้นนี้350 380 บาท อ่ะพูดไปแล้ว350เมื่อกี้อ่ะ350ส่งฟรีกินคองโกต้นนี้ให้350 บาทส่งฟรีนะครับ อะคูมินาต้า350 บาทเดี๋ยวสองกระถางแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยไม่เอามาแล้วนะ ไม่เอามาแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะ350 บาทส่งฟรีนะครับอะคูมินาต้าไมแคนภูสนิมด่างนะครับ450 บาท ส่งฟรีนะ450 บาทสวยทุกใบนะครับ ด่างทุกใบนะ นี่ออกชมพูนิดๆแล้วนะ เป็นริ้วๆชมพูแล้วนะ ชมพูถ้าชมพูก็แพงมากนะบอกเลย บอกพี่ๆกันเลยนะครับผมอ่ะ ไทคอนต้นนี้เอ้ยไม่ใช่ไทคอนดิอัลโบฮาร์ปอัลโบฮับฮาร์ปต้นนี้ขายอยู่เท่าไหร่400ส่งฟรีนะครับอัลโบ เขาหากันให้ฟากเลยนะตอนนี้อัลโบ400ส่งฟรีนะครับ นี่ใบล่าสุดนะหาครึ่งไปเลย นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้500ต้นใหญ่นี่ดูกันนะ นี่ก็ฮาร์ปนะ ฮาร์ปทั้งนั้น นะครับ อันนี้500 บาทส่งฟรีนะ เขาหากันให้ฟักจริงๆนะอาโบตอนนี้ อาโบหากันให้ฟักเลย นะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ะมาชมกันต่อจ้ะ หงสาจิราชัยยังอยู่นะ เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะไม่เอามาแล้ว ต้นสุดท้ายไม่เอามาแล้วนะ450 บาทส่งฟรีหงสาจิราชัยนะครับ450 บาทส่งฟรีนะต้นสุดท้ายแล้วนะกระถางหน้า8ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆนะครับอ่ะ มาต่อกันที่วันนี้จันดำมีมาต้นเดียวนะครับ จันดำมีมาต้นเดียวนะ ไปแงะในถุงมาให้นะฮะไปแงะมาถุงมาให้650 บาทส่งฟรีจ้ะจันดำ650 บาทส่งฟรีนะเสน่ห์จันดำหลอดไม้เยอะนะนี่หลอดไม้เยอะนะโฟกัสเห็นไหม เสน่ห์จันดำด่างสวยนะครับ นะ650 บาทส่งฟรี ภูฉลุเท่าไหร่นะแม่
ดูไหน
ฉลุขาว
200ไปกับต้นอื่น
ภูฉลุขาวมีอยู่3ต้นนะครับขอ200บาทไปกับต้นอื่น ขอ200บาทไปกับต้นอื่นนะ นี่นะต้นที่1นะครับต้นที่1ต้นที่2นี่นะครับต้นที่2นะ และนี่ต้นที่3นะครับภูฉลุด่างขาวนะครับขอต้นละ200บาทไปกับต้นอื่น ไวโอลินไวโอลินมาแล้วต้นที่1ไวโอลินมีเป็นวางข้อนะครับแต่แตกหน่อมาแล้วนะนี่นะขาวๆนะคือหน่อมาแล้วนะครับ ไวโอลินต้นนี้หาไปเลย หาไปเลยนี่350บาทส่งฟรีจ้า ไวโอลินใบใหญ่ๆเลยนะ ใบใหญ่ๆเลยนะ25เซนคือประฟ้านะ คือประฟ้านิดๆนะครับนี่ต้นที่2 350เหมือนกันนะนี่หน่อแล้วเหมือนกันนะทำพร้อมกันนะครับเป็นวางข้อเนาะ350บาท นี่นะครับไวโอลินด่างนะครับ อ่ะ มาอยู่ที่2ต้นสุดท้ายนี่ที่ยังอยู่นะจ๊ะ ระงด ด่าง สามสี นะ ใช่ไหมแม่ของเราสามสีเนาะ ระงดด่างสามสีแต่จะเปิดขาวเยอะหรือน้อยแล้วแต่นะจ๊ะ
เป็นใบกล้วย
มันเป็นใบกล้วยนะใบกล้วยราคามันจะสูงนิดนึง แต่หนูไม่สูงก็เขานะบอกเลย ต้นละ 1,000 บาท ส่งฟรีครับผม วันนี้ให้2ต้นสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยอีกเหมือนกันจ้ะเที่ยวนี้หมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีแล้วนะ2ต้นสุดท้ายนะ
พี่จะบอกมีสองตัวสุดท้ายขายดีเอามาใหม่
2ต้นสุดท้ายนะครับหมดแล้วหมดเลยนะเที่ยวนี้หมดแล้วหมดเลยนะ 1,000 บาทนะครับต้นนี้ใหญ่มากนะครับต้นนี้ใหญ่มากนะดูรากก่อนนะ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ 1,000 บาทนะครับส่งฟรีนะ ต้นนี้ใหญ่มากนะ 1,000 บาทส่งฟรีนะอย่างเงี้ยบอกเลยโตไวมากเลยนะ แล้วก็สวยมากเพราะว่าเขียวมันเยอะนิดนึงแต่ว่ามันสวยจริงเปิดใบใหม่มาก็สวยนะจ๊ะเนี่ยใบใหม่ล่าสุดนะสวยจริงนะ สวยจริงหนูไม่โกหกเชื่อหนูเหอะหนูไม่โกหก นะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับแต่อันนี้เป็นใบใหญ่มายอดใบใหญ่เลยนะ 1,000 บาทส่งฟรีเหมือนกันจ้ะ นี่นะ หลอดอยู่นี่นะ หลอดอยู่นี่นะครับเห็นลายหลอดแล้วนะ ว่าสวยขนาดไหนต้นเนี้ยสวยจริงๆ 1,000 บาทส่งฟรีครับผม รังงดด่าง3 สีใบกล้วยนะ เหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยที่หนูลงไปคลิปก่อน5ต้นนะเหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วนะ2ต้นสุดท้ายแล้วนะใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ไปนะครับเอ้า จันขาวไม่ไปสักทีวันนี้ขอ200ไปกับต้นอื่นจันขาวขอ200ไปกับต้นอื่นนะจันขาวขอ200ไปกับต้นอื่นนี่ โอ้โห ใหญ่เกินนะ มันบึ้มบ้ามเซมเบ้ไปเลยนะเนี่ย ใหญ่มาก ดูสูงดิ30 เซนเลยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ30 เซนเลยแน่นอน บึ้มบั้มเซมเบ้เลยเนี่ยโอ้โหใครเอาไปนะขาวโพลงไปเลยสวยจริงๆไปปลูกเป็นกอนะเหมาหมดนี่ก็600ฮะ เหมาหมดต้น200ส่งฟรีเหมาหมดขอ550ส่งฟรี เอาตรงนี้กันเลยเนี่ย3กระถางเนี่ยไปปลูกเป็นพุ่มกอเลยนะ300 550 บาทส่งฟรีแต่ถ้าแยกขอต้น200ไปกับต้นอื่นนะครับผมนะเนี่ยสวยจริงๆโอ้โหจันขาวระดับนี้แล้วสวยจริงๆเนี่ยดูขาย250ก็ ไม่โม้นี่เห็นเปล่า200ไปกับต้นอื่นนะครับถ้าเหมาหมดเนี่ย550 บาทส่งฟรีไปเลยนะครับผมจันขาวนะ ส่วนประกายดาวนี่ วันนี้ให้ราคาเล้าใจสุดๆของสุดๆเลยนะประกายดาวนี่200 บาทส่งฟรีประกายดาวนี่ เนี่ยต้นนี้200 บาทส่งฟรีเอา ดูสิเปลี่ยนให้เรียบร้อยด้วยนะอ่ะ เนี่ย ปลูกดินใส่ปุ๋ยทุกอย่างจัดให้ไปถึงตั้งโชว์สวยงามสง่าเลยโอ้โห ใครพลาดมาโอ้ยทิศบ้านเองนี่ประกายดาวมันสวยจริงๆเลยวะนะนี่เลยนะ ชมพูทุกต้นนะจ๊ะ
นะคะ
ต้นนี้200 บาทส่งฟรีวันนี้หนูให้วันเดียวเลยนะประกายดาวนะต้นนี้ไม่ยุมาไม่ไปพรุ่งนี้ไปหลวงปู่ทวดไปค่ายหลวงปู่ทวดแล้วนะ ถ้าไม่เอฟกันนะพรุ่งนี้ไปค่ายหลวงปู่ทวดแล้วนะนี่ต้นนี้ขอ250 บาทส่งฟรีโอ้โหไอทิศ เนี่ยไปปลูกนะไปตั้งสวยอย่างเดียวเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยรดน้ำก็ตั้งสวยอย่างเดียวเลย เชื่อหนูสิเนี่ย ตั้งอย่างเดียวสวยไปเลยเขาบอกสวยไปเลยเนี่ยตั้งสวยอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วรดน้ำอย่างเดียวเช้าให้น้ำเย็นให้น้ำพอดี นะจ๊ะอ่ะออมทองแม่ค้าขอเท่าไหร่ครับออมทองด่าง
เอา150ไปกับต้นอื่นนะ
ออมทอง150 บาทกับต้นอื่นนะครับออมทอง
เป็นกระถางไป
แต่มันเป็นกระถางแปดอ่ะหนูให้150 บาทไปกับต้นอื่นนะออมทองด่าง150 บาทไปกับต้นอื่นนะ ดีก็เหมือนกันไปตั้งสวยอย่างเดียวนะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยเปลี่ยนดินโอ้โหสบายเลย ไปตั้งสวยอย่างเดียว จบเลยเนี่ยจริงจบเลยประกายดาวจบเลยเนี่ย3กระถางอะเอาไปเลย550แต่ถ้าแยกกับขอ200ไปกับต้นอื่นนะ3กระถางเนี่ย550ส่งฟรีไปเลยนะถ้าเอาอะ เชื่อหนูสิ หนูไม่โกหกหรอก นะเอา อาโกมีมาอาโกนี่มาเงียบเหงาจริงๆช่วงนี้โกนี่มาขอนั่งแป๊บนึง อ่ะอันนี้
นี่
มาเป็นกระถางหน้าหกนะครับหน้าหก
เปลี่ยนให้แล้ว
ใส่ปุ๋ยอะไรเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรตั้งอย่างเดียวเหมือนเดิมตั้งอย่างเดียวเหมือนเดิมเชื่อหนู
พิงค์นี่สวยนะพี่
พิงปานามา
สวยนะสีมันสวย
120 บาทต้นที่หนึ่ง120 บาทต้นที่หนึ่ง นี่นะตั้งสวยอย่างเดียวเชื่อหนูไม่ต้องไปทำอะไรแล้วรดน้ำอย่างเดียว
ก็สวย
หนูจัดไปให้เรียบร้อยแล้ว ต้นที่สอง ก็120 บาท
สวยนะ
120 บาทไปกับต้นอื่นนะครับไปกับต้นอื่นนะรวมๆกันไปได้นะซื้อเกิน300หนูก็ส่งให้ฟรี นะจ๊ะซื้อเกิน300หนูส่งให้ฟรี นะรวมๆกันนะนี่120 บาทไปกับต้นอื่นนี่ต้นที่สองนะ ไปตั้งเนี่ยรดน้ำอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วหนูจัดให้เรียบร้อยปุ๋ย ดินปุ๋ย มูลไส้เดือนใส่ไปให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วง ตั้งโชว์อย่างเดียว อันนี้อะไรนะกวักซับกายนะครับ120 บาทเหมือนกันกวักหรือหลัก
กวางซับ
กวักซับกายขาวนะครับเนี่ย นะมันออกส้มๆขาวๆส้มๆนะเอาไป120 บาทเหมือนกันไปกับต้นอื่นดูกี่ต้นในนี้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ต้นเมื่อกี้ต้นที่หนึ่งนี่ต้นที่สอง นี่นะครับ
สวยนะพี่
120 บาทเหมือนกัน
ไม่ไปมันสวยนะ
สวยๆไม่ไปแปลกใจจริงๆต้นที่สอง1 2 1 2อันนี้ออโรราแดงโอ้โหแดงอย่างกับลิปสติก120 บาทไปกับต้นอื่นเปลี่ยนดินปลูกใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ120 บาทไปกับต้นอื่นเชื่อสอยย่อสอยย่อเฮ้ไม่โกหกไม่เคยผิดหวัง นี่
ใช่
ประกายเพชร120 บาทไปกับต้นอื่น สอยย่อสอยย่อไม่เคยทำให้ผิดหวัง
พี่เดี๋ยว
เชื่อสอยย่อเฮ้120 บาทเปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยแล้วจ้า เอาอันนี้อะไรเนี่ยสมบัติใบกลมโอ้โห
มีสองต้นในกระถางนะพี่เอา160 บาท
อันนี้ขอ160ไหมครับบอก160
สมบัติ มันออกเป็นโทนสีส้มแล้วสมบัติสยามใบกลม
สมบัติจะออกกายสมบัติสยามใบกลมออกกายส้มๆอ่ะ
เอาสิ มีสองต้นนะในนั้นอ่ะ
นะ มีสองต้นในนี้นะแม่ค้าปลูกให้รวมไปเลยเปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยคืนมาอีกแล้ว
มาคลื่น 160 บาทนะน้องขอ160นะพี่นะ
160 บาทไปกับต้นอื่นนะจ๊ะสมบัติสยาม
มันออกสีส้ม
สวยจริงต้นเนี้ย
สวยจริงนะพี่
สวยจริง น้องไม่โกหกอ่ะมาต่อกันที่ราคา70 บาท ไปกับต้นอื่น70 บาทนะกองเนี้ย70 บาทรวมๆกันเกิน300ก็ส่งฟรีไปเลยนะจ๊ะ อันนี้เขาเรียกซันดับ
สำหรับไม่ไป
ซันดับ
สวยนะพี่
สวยนะจ๊ะนี่ 70 บาทต้นที่หนึ่ง
ใบเขียวค่ะ
นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นที่สอง70 บาทต้นที่สอง ใครมียอดแล้วก็ไปกันได้นะ ไปรวมไปได้นะ70 บาทต้นที่สองอันนี้อะไรนะ
ดู70 บาทพี่
อะไรอ่ะ
อะไรนะคำคูณส้ม
<laughs> คำคูณส้ม70 บาทดูแม่ค้าไม่ขายโอ้ยจะเป็นลม คำคูณส้ม70 บาทไปกับต้นอื่น
เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเอา
ไปเปลี่ยนกระถางเอานะจ๊ะอันเนี้ย อันนี้อัญญาขาว
อัญญาขาว
70บาท
มันกลายมาจากอัญญาสามสี
อันเนี้ยไม่ได้เป็นอัญญาขาวทั่วไปนะอันเนี้ยกลายมาจากอัญมณีสามสี ที่ออกเป็นสีขาวอย่างเดียวนะครับของหนูอะเพราะเขาที่บ้านหนูไม่มีอัญมณีสีขาวมีแต่อัญญาสามสีอย่างเดียวแล้วก็อัญญาสามสีมันกลายมาเป็นเนี่ยออกมาเป็นขาวอย่างเดียวล้วนๆเลย นะ70 บาท แม่อันนี้สยามพารากอนหรืออัญญะ
เหมือนสยามพารากอนเลยมันขาว
อันนี้เหมือนสยามพารากอนนะมันขาวมันก็คล้ายๆ
สยามพารากอนไม่ใช่อัญญาไม่ใช่อะไรวะตัวที่มันไอ้นั่น
อ่ะ
ไม้เก่าอ่ะ
ไม่ใช่เพชรน้ำหนึ่ง
ไม่ใช่เพชรน้ำหนึ่งใช่
อันนี้สยามพารากอนนะครับ70 บาทเหมือนกันขาวๆอย่างนี้ใบยาวๆเมื่อกี้มันจะอ้วนๆหน่อยนะไอเนี่ยนะ อัญญาสามสีกายอ่ะ
สีมันจะกลม
อันนี้มันจะยาวๆหน่อยนะ70 บาท อันนี้แหละครับ
สมบัติตัวเก่า กลายเขียว
สมบัติตัวเก้ากายเขียว
อืม
เขา
สีแดงแต่มัน
เจ้าของขายนี่มา กายเขียวจากสีแดงอะกลายเป็นสีเขียว นะแต่ก้านแดงแป๊ดเลยนะก้านแดงแป๊ดเลยนะ70 บาทเหมือนกันจ้า อันนี้รวยรายวันใช่ไหม เอ้ย
ไหนนะ
พาร่ำรวย
หาร่ำรวยพี่สวยนะ
โห ดูพาร่ำรวยขาย70 บาท เอาเถอะพี่ใครชอบเอาไปติดไปด้วย ติดไปเอาไป70 บาท
บางทีมันก็ขายดีนะพาร่ำรวยมันก็แปลกมันเป็นไม้เก่ามานานแล้ว
ไปกับต้นอื่นนะ70 บาท
สวยนะพี่ เอาเถอะ
แม่ค้ามีด่างนะเดี๋ยวพาไปดูก่อนจบคลิป เดี๋ยวพาไปดู อย่าบอกว่าพาร่ำรวยด่างอะ แรงมาก แม่ค้ามีด่างนะอันนี้70 บาทพาร่ำรวย นี่
น้องประกาศ
บึ้ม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 เลย นี่พา พิงค์ปานามาอันนี้กระถางเล็กนะจ๊ะ70 บาท
มันก็ไม่เล็กนะพี่
มันเล็กแค่กระถางนะ
ไม่ได้เล็กหรอก
ดูรากนะ70 บาท
เนี่ยไปเปลี่ยนกระถางอ่ะไม่ใช่แค่70 บาท
นะ ไปเปลี่ยนกระถางนะครับมี3กระถางนะ1นี่70 บาท
4 28 7 7 5เท่าไหร่อ้วน7 5 35
เอาไป5กระถางแล้วได้ส่งฟรีเลย
ห้ากระถางแล้วส่งฟรีพี่7 5 3
70 บาทนะเอา5กระถางส่งฟรีเลยนี่กระถางที่2เลือกเอาได้นะจ๊ะ กระถางที่3 <laughs> มันไม่เล็กนะเนี่ย
ไม่เล็ก
พอๆก็120
เดี๋ยวกระถางแค่นั้นแหละ
<laughs> เล็กแค่กระถางนี่ลากทุกต้นนะ70 บาท พิงค์มันมามีอยู่3กระถางนะครับ ไป ช่องทางการติดต่อมาขึ้นคืนแล้วหนูต้องอพยพเข้าบ้านกันแล้ว แดดทางนี้ยังมีแต่ทางนู้นมาขึ้น ทางนี้แดดออกนะทางนี้แดดออกแต่ทางนู้นน่ะมามืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลยทางนู้น อ่ะช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook สุธิดาแก้ววิชิตนะเบอร์โทรนี้ add ไลน์ได้ครับ 0909948701 นะทั้งโทรทั้ง add ไลน์ได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับขอบคุณมากๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะมาเดินเล่นอะไรครึ่งชั่วโมงดูสิพี่เขาบอกเดินอะไรของเองวะ อ้วนเดินอะไรวะดึงเดินเล่นครึ่งชั่วโมงนี่สวยมากอยากให้ได้ไปนะครับ ผลิตภัณฑ์จากที่สวนเราเองนะ อยากให้ได้ไปจริงๆ กวัก
สวยนะพี่โบราณโบราณด่างขาวแต่มันออกเป็นสีเหลืองอะ
กวักทั้งโบราณทั้งปกติ ทั้งโบราณทั้งปกติสวยจริงๆนะ อยากให้ได้ไปมันเป็นผลิตผลของที่สวนเราด้วย นะ
มันคือถ้ำทรายไว้
เพราะว่าที่ถ้าหนูทำเองอะรับรองถ้าไม่มีรากหนูไม่เอามาขาย นะ เพราะเดี๋ยวพี่ด่าหนูแน่ <laughs> ไหนว่าพาร่ำรวยด่างอยู่ไหนแม่
นี่ตรง
นี่ก่อนจบคลิปพามาดูพาร่ำรวยด่าง
ยังไม่มีแบ่งเลยนะพี่
ยังไม่มีแบ่งนะ
มันยังตัดไม่ได้
เพราะแม่ค้าก็จัดมาแพงหูขี้ <laughs> นี่นะจ๊ะพาร่ำรวยต้นเมื่อกี้ที่หนูขาย70 บาทอะเนี่ยแต่อันนี้มันเป็นด่าง
อันนี้เป็น
นะครับ
มันเป็นพันด่างพี่
เป็นพันด่างนะ ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งนะแต่เป็นพันด่างนี่
เดี๋ยวรอหนู
ไอสมบัตินี่สมบัติตัวก้าวกายนี่ด่างนี่ จะรู้จักขายแพงนะดูเลยนะ มาตอนนั้นหนูขาย150 บาทยังไม่มีใครซื้อ
ใช่พี่คนนั้นไปร้อย
หมดไปแล้วนะครับมีพี่มาเข้ามาที่สวนเอาไปหมดแล้วนะแพงน่าดูเลยนะ นี่อะไรเนี่ยอันนี้ด่างเหรอปากกาไอเนี่ยเหรอที่เธอบอก
อะไร
เนี่ยอันนี้ต้นอะไรด่าง
อันนั้นมันเป็นลูกไม้ด่าง
อ๋อนี่เป็นลูกไม้ด่างนี่ก็ลูกไม้ใหม่นะนี่แม่ค้าก็จัดมาหลายตังค์เหมือนกันต้นเนี้ย
ลูกไม้ด่าง มันแต้มสวยดี
อาโกมันเป็นไม้ด่างแต้มสวยนะครับ
แต้มแดง จะบอกว่านี่ไงยอดหนูอยู่ไหนมันอันนี้ด่างมันสวยนะ อันนี้ประกายเพชรนะเนี่ยพี่แต่ดูนะ
อันนี้ ประกายเพชรด่าง ไม่ค่อยมีที่ไหนนะ
เดี๋ยว มันอันนี้ตัวมันกลายออกไหมเนี่ยมันจะเป็นกายขาวแบบนี้
นี่มาจากของตัวเองเลยนะ
เนี่ยมันสวยนะเขาเรียกประกายเพชรด่าง
ประกายเพชรด่างยังไม่มีที่ไหนนะไม่ค่อยมีนะ
อันนี้ยอดมันมั้ง
นี่นะ
หนูยกยอดไปแล้ว
ยังไม่ได้แบ่งนะจ๊ะ
นี่ยอดมันมั้งพี่
ประกายเพชรด่าง
ก็กลืนๆไกลๆหายไป
นี่นะ
สวยนะประกายเพชรด่างอ่ะ
อันนี้เกิดที่สวนเอง ประกายเพชรด่างนะครับ
มันออกใบกลมแล้วน่ะ มันสวยนะ
อ่ะลากันพี่ๆทุกท่านนะครับผม โอ้โหอัญญาสามสี
ตัดเลี่ยนไปแล้ว
ตัดเลี่ยนไปแล้วเนี่ยแดดแรงเห็นไหมสีไปหมดเลยซีดเลย
ถ้า
แดดมันแรงจริงขนาดห
แดดมันแรงแดดทางนี้มันแรงจัด
นูสแลนสองชั้นนะ 50ข้างบน50 50แบบเป็นร้อยอ่ะ ยังร้อนนะ
แดดทางนี้มันแรงจัด
เนี่ยดู
ไม่
ไหม้เลยเนี่ย
อาโกแดดแรงก็ไม่ได้นะพี่ไม่
อาโกไหม้เลยแดดแรงไม่ได้นะครับอาโก ขอร่มลำไรนะหนูมาไว้ตรงนี้มันแรงจริงช่วงตาพักเนี้ยเริ่มร่มแล้ว
ก็จะไม่เลย อันนี้มันสวย มันสวย
เนี่ย เดินท่อสาย พ่นไอน้ำ
แต่ไม้สีแดง
พ่นไอน้ำกันนะครับเพื่อให้มีความชุ่มชื้นให้มีอากาศชื้นใบจะได้ไม่แห้งไม่เหี่ยว ดูสิฝนตกทุกวัน อุตส่าห์ทำแล้วฝนตก โถชีวิต อ่ะไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากสวนเพาะรักอยุธยาด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคไปแล้วนะครับแม่ค้า บอกพี่ๆไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กระซิบบอกว่ายังไม่มีเก็บปลายทางเด้อไปแล้วจ้า
เดี๋ยวไว้มีเก็บปลายทางนะ